สวัสดี ช่วงบ่ายนะครับ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ นกเป้าหมายอยู่ใต้พะเนียดนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ นี้นำพาเจ้า ยอดเพชรนะครับ เจ้ายอดเพชร ออกมาต่อสายไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้ต่อนานนะครับ นกเป้าหมายคือนกหลิ่วตันนะครับ2 พยางค์ 3 พยางค์ครับ ตอนนี้มาแล้วไม่รู้ว่า ไม่แน่ใจเป็นนกเป้าหมายแล้วเขาอยู่ไกลนะครับสองช่องเสาไฟฟ้า สองช่องเสาไฟฟ้านะครับไม่ได้ยินเสียงขันนะครับ ตอนนี้มีเสียงรบกวนมากครับ รอลุ้นครับ อยู่ใต้พะเนียดนะครับ นกเป้าหมายอยู่ใต้พะเนียดนะครับ เดี๋ยวเสาไฟฟ้าอีกเส้นเดียวเท่านั้นนะครับ มาดุๆแล้วครับ ใช่ตัวเป้าหมายหรือเปล่าไม่รู้ครับ รอลุ้นครับ อยู่ใต้พะเนียดครับ มาได้ยินเสียงขันเลยนะครับ มาได้ยินเสียงเรียกเลยรถเยอะเลยครับถนน เส้นกลางสายใหญ่นะครับ เส้นกลางสายใหญ่รถเยอะครับรถผ่านวิ่งเยอะครับไม่ได้ยินเสียงครับอยู่ไกลด้วย แต่รอลุ้นครับ รอลุ้นครับ ขอให้เป็นหลิ่วตันนะครับ ใช่ตัวเป้าหมายแล้วค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ถ้าหากว่าได้ตัวนะครับ รอลุ้นครับ จะเกมสั้นเกมยาวรอลุ้นกันต่อนะครับ วันที่ 21 นะครับ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ นกเป้าหมายมาดุๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตนไหนนะครับ ตัวหลิ่วตันหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับยังไม่รู้ รอลุ้นกันต่อครับ ดุนะครับ หลิ่วตันจะเป็นเสียงกลางๆนะครับหลิ่วตันนะครับนกคลมด้วย หลิ่วตันเป็นเสียงกลางครับ ตามหาอยู่ตั้งนานนะครับ หาจุดที่เขาหวงนะครับ ตามหาตัวอยู่นานนะครับ มาเจอตัวครับ รอลุ้นครับ ตอนนี้เขาอยู่ใต้พะเนียดนะครับ เขายังยืนนิ่งอยู่ใต้พะเนียดครับ หันซ้ายหันขวานะครับ หันซ้ายหันขวานะครับ ยอดเพชรก็แรงเรียกอยู่นะครับ ยังดึงอยู่ครับข้างบนกระดิกหางกระดิกปีกอยู่นะครับ กระดิกปีกครับลงปีกลง หางชี้เลยเจ้ายอดเพชร ดึงขึ้นครับดึงขึ้นครับ นกเจ้าถิ่นอยู่ใต้พะเนียดนะครับ หันซ้ายหันขวาแลซ้ายแลขวาอยู่ครับ มองหาที่ขึ้นอยู่นะครับ มองหาที่ขึ้นอยู่ครับ ช่วงบ่ายนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนนะครับฝน หยุด มาวันสองวันนะครับ แดดเริ่มจ้าเริ่มสว่างแต่ก็ไม่จัดมากเท่าไหร่ครับ ถนนสายใหญ่นะครับรถเยอะ จึงไม่ได้ยินเสียงนะครับ จึงไม่ได้ยินเสียงนกเจ้าถิ่นนะครับ รอลุ้นกันครับ รอลุ้นกันต่อนะครับ ขอให้เป็นหลิวตันนะครับ ขอให้เป็นหลิวตันนะครับตัวนี้ ค้นหาตามหามาหลายเที่ยวนะครับ ยังไม่ได้ตัวสักทีนะครับมันตัวนี้จะใช่หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับเอาละ เถียงครับเถียงคู่ ใต้พะเนียดนะครับยังลุ้นอยู่ครับลุ้นเกมยาวครับแบบนี้ มีลุ้นครับแบบนี้มีลุ้นครับ เถียงเจ้ายอดเพชรอยู่นะครับ โอ้อยู่ข้างล่างครับเถียงอยู่ข้างล่างครับ ดูกันยาวๆก่อน จะนานแค่ไหนต้องมารอลุ้นกันนะครับ ยอดเพชรก็คู่ใส่แล้วครับ มองหาที่ขึ้นอยู่ครับนกเจ้าถิ่น มองหาที่ขึ้นอยู่นะครับ หากไม่มีตัวไหนเข้ามารบกวนก็ลุ้นกัน มีสิทธิ์ลุ้นกันนะครับ เป็นนกหลิวตันนะครับนกหลิวตันนกเป้าหมายนะครับ สองพยางค์สามพยางค์ครับ แต่นกละแวกนี้ก็มีอยู่หลายตัวนะเหมือนกันนะครับ ถิ่นใครถิ่นมันนะครับ มีสองกุกห้อยเสียงใหญ่ก็มีนะครับ กุกเดียวก็มีนะครับ ที่ขันแต่ตัวนี้ไม่รู้ว่ากี่กุกมันเข้าหา เจ้ายอดเพชรครับดุดุครับ มาดุดุครับ มองหาที่ขึ้นอยู่นะครับ ยังเถียงนะครับ เขายังเถียงอยู่นะครับ สู้อยู่ ยังสู้เจ้ายอดเพชรอยู่นะครับ เถียงอยู่นะครับ ใต้พเนียดนะครับ ทิศเหนือนะครับ ใต้พเนียดทิศเหนือนะครับ ยืนหันซ้ายแลขวาอยู่นะครับ ไม่ได้ออกหลายวัน ดุวันนี้ครับ ก่อนแรกดุมาก ตอนนี้ย้ายเป็นกอที่สองครับกอที่สอง คลายเครียดของเจ้ายอดเพชรลงครับ กอแรกเขาดุเกินไปครับ ทอนเนียดสั่นคลอนหมดครับ นี่จะเป็นกอที่สองของเขาครับพอผ่อนคลายความเครียดของเขาแล้วครับ รถมาไม่ขาดสายนะจึงไม่ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงว่าเป็นเสียง ใหญ่เสียงเล็กเสียงกลางก็ไม่ได้ยินนะครับ รถยนต์ก็เยอะมอเตอร์ไซค์ก็เยอะครับ ถนนเส้นใหญ่นะครับ ถนนเส้นใหญ่ครับ ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นข้างบนนะครับนกเจ้าถิ่น แต่เส้นเดียวเท่านั้นนะครับ หมุนซ้ายแลขวานะครับ หมุนซ้ายแลขวาครับ นก เจ้าถิ่นนะครับ ไม่น่าจะมีตัวไหนมารบกวนแกนะครับ รอให้แกขึ้นข้างบนนะครับ ซ้ายแลขวาไม่ขึ้นสักทีนะครับ ยอดเพชรก็ยังดึงอยู่ครับ ก็จะปีกกระดิกหางนะครับ ดึงขึ้นครับดึงขึ้นครับ เรียกครับ ขู่ใส่ด้วยครับ ขู่ใส่นกเจ้าถิ่นครับ เพื่อไม่ให้แก อยู่นิ่งอยู่เฉยนะครับ เดี๋ยวก็มีสิทธิ์ขึ้นนะครับ เยอะครับ เขาก็งงนะครับ เอาแล้วครับขึ้นข้างบนครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเจ้ายอดเพชรเก็บได้ครับวันนี้ ขอให้เป็น หลิ่วตันนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ นั่งมองห่างสองเสาไฟฟ้าครับ ไปตัวแล้วครับข้างบนนะครับ ไปแล้วครับ ขอให้เป็นหลิ่วตันนะครับสองพยางค์สามพยางค์นะครับ นกเป้าหมายครับนกเป้าหมาย ข้างบนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทางทิศตะวันตก ตะวันตก เดี๋ยว จับสวยนะครับตัวใหญ่ด้วยครับ น้องนี่ตัวใหญ่นะครับ จะหยัดเพชรครับ เดี๋ยวออกจากพะเนียดกันนะครับ ออกจากตะข่ายครับ